กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ
สักครู่
ได้ยินไหมคะ
เรา ได้เสียงปิดไมค์นะคะเมื่อกี้ถ้าตะแคงกล้องได้ไหมคะ
เปิด มือ ค่ะ
ถ้าตะแคงกล้องจะสะดวกไหมคะ
ตะแคงกล้องนะคะ
ค่ะไหนลองตะแคงกล้องดูสิคะ อ๋อได้ ค่ะประมาณได้ค่ะได้
ได้ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ
อ่า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ท่านจิตอาสาทุกท่านค่ะ <laughs> คุณน้อยอรทัย สุทธิเสนนะคะ มาจากอำเภอวังหินศรีสะเกษนะคะ คุณน้อยจะมาส่งการบ้านนะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ <laughs> ไม่เก่งพูดนะคะ เพราะไม่เคยเข้าซุ้ม
ได้ยินค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนะคะผู้น้อยก็เป็น มีโรคประจำตัวแต่ก็ไม่เคยไปตรวจหมอแล้วค่ะ ก็ มันเป็นแบบท้องอืดนะคะ และเวลาเราไปไหนมาไหนทำงานมันก็จะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วทีนี้ พอมารู้จักอาจารย์หมอเขียวก็เปิดดูที่ YouTube นะคะ ก็เลยทำตามก็เลยทำน้ำสมุนไพรนะคะ ทำน้ำกลั่นสมุนไพรใช้เองนะคะ ก็พอดีสมุนไพรที่บ้านก็พอมีนะคะก็มีเยอะอยู่มีที่อาจารย์บอกก็มีแทบเกือบทุกตัวเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอะไรพวกนี้นะคะคุณน้อยก็จะทำตามว่า7ส่วนกับ3ส่วน ก็ฤทธิ์เย็น7ส่วนฤทธิ์ร้อน3ส่วน ก็จะทำ พอทำ แล้วพี่น้อยก็จะทานเองนะคะก็ทานเองก็รู้สึกมันจะดีขึ้น ทำงานก็ไม่เหนื่อยนะคะ ค่ะพอตอนที่ได้สมุนไพรมาทานนะคะ ก็ได้แบ่งปันกับญาติพี่น้องว่าเออดีนะเนี่ยสมุนไพรที่เขาไม่อยากทานก็ยัดเยียดให้เขาทาน <laughs> รู้แต่ว่ามันดีพอกินแล้วเราก็มีพลังขึ้นนะคะพอทานสมุนไพรแล้วก็ทำงานอะไรเราก็ไม่เหนื่อย แล้วก็ไปไหนมาไหนได้เมื่อก่อนจะขึ้นบันไดยังขึ้นแทบจะไม่ได้นะคะ ขึ้นมาก็มาหอบเหนื่อยมากเลยค่ะ แต่พอได้ทานสมุนไพรก็อยู่ได้ ก็ไม่เหนื่อยทุกวันนี้วิ่งขึ้นวิ่งลงเลยค่ะบันได <laughs> บันไดก้าว ค่ะ ก็ปลูกสมุนไพรทานเองก็ทำผัก อะไร ทำข้าวเกษตรกรรมค่ะก็ไร้สารพิษค่ะเกษตรอินทรีย์ ค่ะทานเองแล้วก็มีขายมั่งก็พอได้อยู่ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละค่ะไม่รู้จะพูดอะไรมาก ค่ะ เจริญธรรมค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนา คุณอรทัยอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ
คุณอรทัยอายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่คะ
อายุ57 ปีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำการบ้านครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
มาส่งการบ้านครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ส่งแต่ในที่ว่าข้อเขียนนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ส่งการบ้านในซูมนะคะ ก็ <laughs> ไม่กล้าแต่ก็ทำใจให้กล้าแบบอาจารย์หมอเขียวว่านะคะก็ยังไงเราก็เข้ามาแล้วผู้น้อยก็เลยว่าเออเข้าเข้าเถอะ
มาส่งบ่อยๆนะ
เพื่อนก็ยังทำได้ก็อยู่บ้านใครบ้านมันก็มาสู้ๆบอกตัวเองอย่างนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะก็ดีแล้วค่ะวันนี้ถือว่าสำเร็จแล้วค่ะได้เปิดกล้องออกมาพูดถือว่าการส่งการบ้านครั้งแรกก็ไปได้ดีค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวครั้งที่สองก็มาส่งอีกนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปเชิญคุณนานาได้เลยค่ะ